สวนมะนาว ก็มีมะนาวแป้นแท้นะคะ ลูกใหญ่ใหญ่อุ้ย แต่นิดเดียวหอมมากเลยค่ะ หอมมากเลย มะนาวแป้น ลูกใหญ่ๆใสๆปิ้งๆ ไปดูด้วยกันเลยนะคะ ว่ายังมีลูกดกอยู่ไหม ป๊าดแต่โถ ถึงมาลูกงามแท้ มะนาวใสปิ้ง มะนาวแบบโบราณเด้อค่ะนี่ มะนาวลูกใหญ่มาก ลูกสวยงามมาก เข้ามาในต้นนะคะ ในต้น ต้นเล็กๆแต่ใหญ่ๆพุ่มๆนะคะ เป็นพุ่มๆอ่ะ อุ้ยลูกงามมากเลยนี่คือลูกมะนาวแบบโบราณ นี่นี่ มะนาวแบบโบราณ ทรงของเขาจะแบบนี้เลย ทรงเหมือนลูกมะกรูด นี่ นี่บิดแล้วนั่น บัวผันบิดล่ะ อุ้ยงามมากเลย ไป เอาไปลาบหมู ไปลาบหมู ไปใส่ลาบหมูค่ะ นี่แหละ ต้นก็อยู่ที่นี่แหละค่ะ ก็สร้างรายได้ตั้งแต่เล็กจนโตนะคะ คุณพ่อพาสร้างรายได้ นี่รากโคนขึ้นค่ะ รากโคน ถ้าเราตัดเพื่อนก็จะร้องไห้นี่เห็นไหมคะ ตรงนี้ถ้า เขาก็จะแตกกิ่งขึ้นมาตรงนี้เนาะ น่ารักมากเลย แตกกิ่งขึ้นมา ต้นใหญ่อวบอ้วน ตอนแรกไม่เกิด ไม่เกิดไม่ติดลูกด้วยค่ะ ใช้ดิน มากลบ ต้นเขาแก่แล้วนะคะ อายุแก่แล้ว ห้าหกปีได้นะคะ ต้นมะนาวต้นนี้ สุดยอด ลูกใหญ่ลูกโต ดกอยู่นะคะ โอ้ ดกมากด้วย ไม่ใช่ดกน้อยๆ ดกมากจริงๆค่ะ ต้นของมะนาว โอ้ ยังดกอยู่เลย โอ้ กิ่งนี้งามแล้วก็ดกเหมือนกัน ดกสุดยอดเลยค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็น คอกปุ๋ยหมักนะคะ คอกปุ๋ยหมักก็จะมี ต้นกล้วยนะคะ มี ใบตองกล้วยเอ่ยเศษหญ้าเอ่ย อาหารที่เรากินนั่นแหละเหลือๆที่เป็นพืชนะคะ ก็ เอามาเป็นปุ๋ยหมักด้วย ใกล้ๆกับโคนต้นของ มะนาวนี่แหละค่ะ สวัสดีนะคะ ทุกคนเดินทางปลอดภัยค่ะ พามาเที่ยว ต้นมะนาวค่ะ